สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูผัดฟักทองใส่ไข่ไม่ใส่น้ำมันง่ายมากไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ผัดกระเทียม เอาไปผัดผัดผัดในกระทะร้อนๆตามด้วยฟักทองได้เลยค่ะ ผัดจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันนะคะ เอาให้กลิ่นหอมฟุ้งเลย ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าได้เลยค่ะ ใส่น้ำเยอะน้ำน้อยได้หมดเลยนะ เสร็จแล้วก็เหยาะด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ เหยาะเหยาะเหยาะแล้วก็ตามด้วยรสดีได้เลยค่ะ ผัดต่ออีกนิดนึงให้ส่วนผสมเข้ากันนะ เสร็จแล้วทิ้งน้องให้เดือดนะคะ แล้วก็ขั้นตอนนี้อย่าลืมตักฟองกันด้วยนะ พอน้องเริ่มเซตตัวนะคะ เราก็ใส่ไข่ได้เลยค่ะ ทิ้งจนกว่าไข่จะเซตตัวอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆยีไข่แล้วก็ผัดส่วนผสมที่เหลือให้เข้ากันนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ค่อยๆเบามือผัดนะ เพราะว่าถ้าเราผัดแรงอ่ะฟักทองอาจจะเละได้ แต่ว่าถ้าใครชอบเละๆก็ผัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ลองไปทำกันดูนะคะ